สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่ผม Small ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู Viktor mid lane นะ จากลูกพี่ Faker ของเรานะ ก็เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าอยู่ใน meta นะถือว่าอยู่ใน meta อยู่นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ เล่นยากแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง late นะก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ late มากๆนะคล้ายๆกับอาเซียเลยนะ แต่ว่าด้วย skill ต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างที่จะ ดีมากในช่วงนี้นะ W ของเขาเนี่ยคือดีมากๆเลยใน fight อะคือต่อให้เขาไม่มีของอะแต่ว่าถ้าวาง skill W ดีๆเนี่ยคือมีประโยชน์มากนะ
아, 좀 미끄러 졌다.
ก็ต้องมาดูกันนะว่าเกมนี้จะ ทำได้ดีหรือเปล่านะ เกมนี้เจอกับไซรัสนะค่อนข้างที่จะดูได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าไซรัสก็เป็นตัว all in ใช่ไหมล่ะ แล้วก็โดน skill W ไปทีนึงก็ทำอะไรลำบากอะ
Bottom에 아주 난리가 났 구나.
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเคาน์เตอร์อยู่นะ Viktor สู้กับไซรัส ฉีดเข้าไปนะฮะ แรงมากครับ Viktor skill Q ของเขาเนี่ยคือ กดยิงไปทีนึง แล้วก็กดฉีดอีกทีนึง นี่คือเจ็บจัดเลย
아, 왜 자꾸 놓치니? 어! 야, 이건 크다.
โดนป้อมตีไป 2 ทีพยายามที่จะเข้าไป
아주 치명 적이야, 이거.
trade เลือดฝั่งตรงข้ามออกนะ จังหวะนี้น่าจะเสียเปรียบแล้วครับว่าถ้าไซรัส all in มาเนี่ยจะมีการแตกพ่ายได้นะฮะ ฉีดไหมฮะฉีด อุ้ยอุ้ยไซรัสพยายาม all in นะกด W ดักไซรัสไว้นะไซรัสต้องพยายามเดินอ้อมนะ
있는 거 아니 에 요?
แล้วก็โดน auto attack ตายไปนะฮะ ความอดทนหมดฮะ ก็เลยเข้ามาใส่เลยนะสำหรับไซรัสนะฮะ เป็นไง วาง W แบบดีจัดๆเลยนะเมื่อกี้นี้ ไซรัสน่าตัดใจ tele มาฮะ อุ้ยวาง W ดักไปอีกแล้วนะ โดน slow ไปคินเดตพยายามยิงใส่นะไซรัสกด
고 맙다.
E สวนกลับมานะฮะเมื่อกี้นี้ เพราะว่ามีลีซินซ้อนอยู่ข้างหลังนะลีซินพยายามไล่เตะคินเดตอยู่นะ พยายามต้องหนีไปเพราะว่ามีการ tele ลงมาซ้อนนะ โอ้
고맙소.
เป็นไงฮะ skill W อย่างที่บอกไหมครับว่าถ้าวางดีๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงมาก
죽을 뻔했 는데.
นะ tele ลงมานะ trade กับไซรัสไปไซรัส trade ได้สวนได้ค่อนข้างหนักนะ Viktor พยายามที่จะ auto ใส่ไปนะจังหวะนี้น่าจะต้องเสียแฟลตหรือเปล่านะ เพราะว่ามีลีซินมา gank ฮะลีซินจังหวะนี้ Sonic Wave เรียบร้อยฮะ
아, 에바 지.
โอ้เป็นจังหวะพลาดฮะ trade กับไซรัสแบบสุดไปนะ
아,
ก็เลยโดนสวนไปนะไซรัสเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบ
이거 참 제대로 해야겠 다.
trade ระยะใกล้ๆอ่ะมันค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะสำหรับไซรัส Viktor เนี่ยต้องแซวต้อง poke ไปเรื่อยๆนะนวดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เมื่อกี้พยายามไป all in ใส่ฮะแล้วก็ โดนสวนกลับมาตามด้วยลีซินมา gank ฮะ สลาพยายามเข้ามา trade นะแต่ว่าโดน skill W ไปฮะแล้วก็โดนไล่ auto รัวๆเลยนะฮะ ไซรัสเนี่ยก็เล่นถูกแล้วนะพยายามที่จะเข้ามา trade บ้างนะถ้ายอมอย่างเดียวเนี่ยมันจะโดนนวดไปเรื่อยๆฮะแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้ แต่คือการเข้ามา trade เนี่ยถ้าเรา trade พลาดหรือว่า skill ไม่โดนเนี่ยเท่ากับเราจะโดน kite ไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยพอ trade โดนแล้วเป็นไงพอ trade โดน Viktor ก็คือเจ็บจัดเลยนะก็
와,레이 저
ulti มากด ulti ใส่ไปนะโดนช็อตไปเรื่อยๆเรียบร้อยอะ
안 맞 았네. 야, 이 뭐야?
โอ
왜 6렙 이 되지?
้ พอมันกด skill โดนครบทุก
에 반데?
skill เนี่ย damage มันก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยฮะ Faker เนี่ยเลเวลตามนะเพราะว่าเสีย wave ไปในช่วงที่การโดน kill ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็น wave เข้าพอดีอะ ไซรัสก็เลยเลเวล6 ก่อนนะ
제대로 한 다.
ก็เป็นจังหวะเซอร์ไพรส์นะ บางที CS พอๆกันแต่ว่าเลเวลเราอาจจะตามเขาอยู่นะก็ต้อง ดูดีๆว่าเรามีจังหวะเสีย wave จังหวะไหนหรือเปล่า บางคน trade อยู่ฝั่งนู้นเวล6ก่อนเฉยอะไรเงี้ยทั้งที่เสียเท่ากัน นะ ยากแล้วตอนนี้ Viktor สู้ยากแล้วฮะไซรัสสามารถสู้กับ Viktor ง่ายเกินไปฮะช่วงนี้เนี่ย เวลาเราเล่นตัวตีใกล้แล้วเจอตัว mage แบบนี้เนี่ย เราต้องพยายามสู้กับเขานะ หนีอย่างเดียวมันยากอะ คือสู้กับเขาแล้วก็ dodge skill เอาหรือว่ากด skill ให้โดนอะเราจะสู้เขาได้ ถ้าเรายอมให้เขานวดไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะยากอะมันจะสู้เขายาก Faker ก็ยังไม่ได้กลัวอะไรนะก็ยังสู้ได้อยู่นะแต่ว่าจะต้องระวังตัวขึ้นนะเพราะว่าไซรัสเนี่ยค่อนข้างแรงกว่าละ ไซรัสพยายามเข้ามา trade นะกดโซ่โดนไปกด skill W ใส่ไปนะ Viktor พยายามที่จะทำ damage สวนคืนนะโดยการ ulti นะแต่ว่าไซรัสเนี่ยกด W กลับมาทีนะเลือดขึ้นมาเยอะมากเลยนะแล้วอาจจะเดินเข้ามาใส่ต่อก็ได้นะเพราะว่ายังมี skill E แล้วก็ skill W อยู่นะฮะ
아, 왜 맞냐, 얘?
อุ้ยเจ็บฮะเจ็บฮะ ฉีดใส่ไปฮะไซรัสน่าจะมีแฟลชนะดูจากการเดินแบบนี้น่าจะหาจังหวะแฟลชเข้ามาใส่ แต่ว่าถ้า Faker flash หลบทันเนี่ยก็อาจจะเป็นช็อตที่แบบ outplay ได้นะฮะ
음.
เวลตามนะจังหวะนี้เวลตามไซรัสอยู่ ไซรัสเข้ามา trade นะกด skill W ใส่ไปนะไซรัสโดน skill W ของ Viktor นะทำให้โดนไปเจ็บมากๆเลยนะไซรัสพยายามที่จะเข้ามา skill W สวนนะแต่ว่า ระยะมันค่อนข้างห่างอะ Faker เนี่ยรักษาระยะได้ค่อนข้างดีอะอุ้ยโหดูเลือดกลับมา400เลยฮะอุ้ยโดน skill W อยู่นะจังหวะนี้ โห ดูดเลือดคืนมา400ฮะไซรัส บ้าไปแล้ว เวลตามประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะตอนนี้ไซรัสเวล9แล้วนะแต่ว่า Viktor เนี่ยเวล8อยู่นะฮะ แล้วจังหวะที่เราเวล9เนี่ย skill มันจะค่อนข้างดีมากอุ้ยแฟดใส่ไปฮะไซรัสกด
아, 뭐야?
skill E หนีอย่างเดียวนะเมื่อกี้นี่เสียแฟลชฟรีเลยฮะ
에 라 이.
มีมอร์กาน่านะเดินมา gank นะกด skill ล็อกไปนะลีซินมาบังให้เพื่อนนะไซรัสยังมี skill W อยู่นะกดดูดเลือดไป400นะแล้วก็ดึง skill ultimate ของมอร์กาน่าขาดไปนะกด skill W กลับมาอีกแล้วว่า400ฮะ
아니, 왜 여기서 사일 러스를 보냐?
โอ้โห cooldown มันเร็วมากเลยฮะสำหรับไซรัสตัวนี้
포탑을 파괴했습니다.
คือกด skill W รัวๆเลยอะเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นการ
참.
fight แบบแป๊บเดียวนะแต่กด W ได้ 2-3 ครั้งอะ แล้วดูดเลือดแต่ละครั้งนะค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลย ยังไม่กลับนะไซรัสยังไม่กลับนะจังหวะนี้ โอ้เลเวลห่างไปเยอะมากเลยฮะถ้าดูจากหลอดเลเวลของ Viktor เนี่ย มีการเข้ามา trade ของทางไซรัสนะแต่เหมือนกับว่าจะลึกเกินไปนะเพราะว่ามีคินเด็ดกำลังซ้อนอยู่นะแต่ว่าคินเด็ดก็อาจจะต้อง แฟดใส่ไปฮะ โอเคนะไซรัสตายไปไซรัส no flash นะเมื่อกี้นี้แฟดไปก่อนหน้านั้นแล้ว ถือว่าเป็นการโลภนะรู้สึกว่า จะไม่กลับสักทีนะไม่กลับบ้านสักทีไซรัสเนี่ย ก็เลยโดนลงโทษไปฮะ มีการ fight เกิดขึ้นที่เลนล่างนะ Viktor ตัดสินใจ tele ลงไปที่เลนล่างนะเพื่อที่จะพยายามไปช่วยเพื่อนนะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันช้าเกินไปนะช้าก็บ้าแล้วแล้วมีลีซินเข้ามาคุกวงในอยู่นะตามด้วย
이 거 또 때 려봐야 된다 고?
ulti เชนลงมานะเชนลงมาช่วยเพื่อนไว้ได้ทันนะคินเดดพยายาม kite อยู่แต่เหมือนกับว่าจังหวะนี้จะดูไม่ค่อยดีนะอาจจะต้องตัดสินใจถอยหรือเปล่า
모르가나 형이 그냥 이거 큰일 났는데 이거?
กดโซ่โดนไปฮะไซรัสกด W สวนกลับมานะกด Ever Force ใส่ไป Viktor โดนไปครึ่งหลอดนะ ด้วยการกด full combo ใส่ไปนะลีซินพยายามที่จะเข้าไปเวทนะแต่เหมือนกับว่าจะโดนมอร์กาน่าล็อกนะแล้วก็โดนคินไคสายยิงตายไปเลย
어,잘 못 박았 다 근데.
ใส่ร้านนะเริ่มออกลายแล้วฮะเริ่มเดินไป gank แล้วฮะ มีเชนนะเข้ามาซ้อนทางของสลานะเก็บสกอร์ไป Viktor กด skill W มาได้ค่อนข้างสวยฮะแต่ว่าไม่พอฮะ damage มันไม่พอ ขาดไปนิดเดียวฮะ
아니, 어떻게 top 차이가 나지?
ลีซินนะพยายามที่จะไม่บีบ Viktor นะแล้วก็ตามด้วยไซรัสนะกดเดว่าฟอสใส่ Viktor ไปนะ Viktor น่าจะต้องแตกพ่ายฮะตัดใจกดแฟลชนะแต่ว่าลีซินนะฮะ
음.
กด safeguard มานะฮะก่อวอร์ดไปได้ เกมนี้เนี่ยดูทำอะไรได้ลำบากแล้วสำหรับ Viktor นะฮะเพราะว่าของช้าแล้วฮะตอนนี้ 17 นาทียังไม่ได้ item mythic นี่คือช้ามากเลยนะ และไซรัสเนี่ยค่อนข้างเกิดมากอะ พยายามเข้าไปแซวไซรัสนะไซรัสไม่โซสถานเลยฮะ <laughs> Viktor ยังมี tele อยู่นะสามารถ tele ไปช่วยเพื่อนได้แต่ว่าถ้า tele รอบนี้แล้วมันแพ้อีกเนี่ย ผมว่ายากแล้วฮะ ถ้า tele แล้วไม่ได้อะไรกลับมาเนี่ยยากละ มีไซรัสกับลีซินนะพยายามที่จะมาได้ Viktor นะกดเดว่าฟอสไปโดน2ตัวนะแต่ใจกดแฟดเพื่อหลบโซ่ของไซรัสนะแล้วพยายามวิ่งเอาชีวิตรอดมาอยู่ฮะแล้วก็รอดไปด้วยฮะ โอ้ หลบไปอีก skill หนึ่งฮะ เอาเพจัดจัด โอ้โหเริ่มไม่ดีแล้วสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะ เสียไป2คนโดยที่แลกอะไรกลับมาไม่ได้เลยฮะ
부시인데. 아니네. 아니, 검 저기 놓고 부시에 대기 타면 어떡해, 신아.
เชนถอนไปฮะตัดสินใจจุด
야, 뭐야, 얘 왜 점화냐?
ignite ใส่ Viktor ไปนะ Viktor น่าจะแตกพ่ายนะ
얘 당황스럽 네. 얘 점화였어?
แต่ว่าได้บาบารอนกลับมาอยู่นะคินไซรัสก็ ulti ของคินเดตนะกด
야,황당 하 다.
ulti คินเดตเพื่อ
야, 예상할 수 없 는 일이 일어 났네, 이거.
save ชีวิตตัวเองนะแล้วก็ตัดสินใจกดซอนยาตามมาต่อนะฮะมี ulti คินเดตเอามาอีกอันนึงฮะ เก็บสกอร์ของไซรัสมาได้ฮะ โอ้ไฟชนะฮะเก็บเอ็ดมาได้ มีการ fight เกิดขึ้นที่เลนกลางนะเซตพยายามที่จะเข้าไปทำ damage ข้างในฮะกด skill knock up ใส่ ทามเค้นไปฮะเอาไปทุ่มใส่เพื่อนนะเพื่อนติด CC นะฮะ พยายาม kite อยู่นะจังหวะนี้ ต้องตัดสินใจกดแฟลชนะใครสาพยายามที่เข้าไปเก็บสกอร์ของไทม์เคนนะแล้วก็เก็บสกอร์มาได้ด้วยฮะมีไซรานนะฮะมีสแตนยูไนเต็ดลงมานะทำให้เชนลงมานะฮะกด taunt ไปแต่ว่ารีซินน่าจะตายไปก่อนนะ โอ้ หายเร็วมากครับทีมฝั่งนู้น โอเคนะทีมฝั่งตรงข้ามตัดสินใจกดยอมนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ
아 씨, 이렇게 만 떴다.
Viktor ทำได้ดีนะตอนแรกคือ solo queue ของ Viktor ไซรานมาได้แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะ เป็นจังหวะที่แบบโดนเอาคืนอ่ะแล้วก็รีซินมา gank ด้วยแล้วก็ไหลยาวๆเลยฮะแต่ว่า
<clears throat>
ได้การฟาร์มกลับมาช่วงประมาณช่วงกลางเกมอ่ะได้การฟาร์มกลับมาก็เลยเริ่มมี damage กลับมานะ
아! 아, 왜 이렇게 lag 걸리 냐?
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยฮะ
lag 걸려가 지고 명예수 잖아 어.
damage ก็ถือว่าไม่แย่ สวัสดีครับ